กิจกรรมที่ สิบ ลูกเต๋าแสนสนุก ชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ตามโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ระดับประถมศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานี เขตหนึ่ง คณะวิทยากรโรงเรียนชุมชนสามพร้าว จุดประสงค์ หนึ่ง รู้จักการวางแผนการทำงานเป็นกลุ่ม สอง ออกแบบวิธีการวางลูกเต๋าให้ได้จำนวนแต้มรวมให้มากที่สุด สาม สามารถบวกเลขได้ถูกต้อง
สวัสดีค่ะนักเรียน อ่าสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะขอต้อนรับนักเรียนทุกคนเข้าสู่กิจกรรมบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยในที่กิจกรรมที่เรียกว่า ลูกเต๋าแสนสนุกนะคะนี่คือตัวอย่างลูกเต๋าของคุณครูนักเรียนสังเกตว่าในลูกเต๋ามีอะไรที่แตกต่างกันคะ จำนวนแต้มในลูกเต๋าที่แตกต่างกันใช่ไหมลูกอ่ะทีนี้ในลูกเต๋าที่มีกี่ด้านนะลูก มีหกด้านด้วยกันนะคะ ลูกเต๋าหกด้านด้วยกัน เรามาดูกันว่าแต่ละด้านมีแต้มเท่าไหร่กันบ้าง กี่แต้มคะลูกหนึ่งแต้มนะคะ สอง สามเอ้ยสามอยู่นี่สาม สามแต้มอันนี้กี่แต้มคะสี่แต้มอันนี้เท่าไหร่คะห้าแต้มและสุดท้ายก็หกแต้มนะคะวันนี้เราจะนำลูกเต๋านี้มาคิดคำนวณทางคณิตศาสตร์เป็นการฝึกการบวกเลขของพวกเราดีไหมคะ ดีนะคะคุณครูจะแจกอุปกรณ์ของแต่ละกลุ่ม ซึ่งตอนนี้นักเรียนทุกคนนั่งเป็นกลุ่มอยู่แล้วกลุ่มละสี่คนนะคะ โดยสี่คนนี้นะคะจะช่วยกันในการจัดเรียงลูกเต๋าสามลูก แต่ละกลุ่มจะได้ลูกเต๋าจำนวนสามลูกแบบนี้นะคะพร้อมทั้งใบงานหนึ่งใบนะคะ อันนี้คือตัวอย่างใบงานของคุณครู ใบงานนี้จะมีรายชื่อสมาชิกกลุ่มใช่ไหมคะ หน้าที่หนึ่ง หน้าที่สองจะมีใบงานให้นักเรียนบันทึกการทดลองสี่ครั้งด้วยกัน โดยในสี่ครั้งนี้นักเรียนลองทำการจัดเรียงลูกเต๋าค่ะ อย่างนี้ แล้วแต่จะจัดเรียงแบบไหนคือตัวอย่างเฉยๆนะคุณครูลองจัดเรียง แล้ววาดรูปการจัดเรียงนี้ลงไปในช่องนี้ช่องวาดรูป แล้วก็คำนวณแต้ม ดูจากแต้มว่าการจัดเรียงด้านนอก มีแต้มเท่าไหร่บ้าง เอามาบวกเลข โอเคไหมคะ แล้วก็รวมกันว่าการจัดเรียงแบบนี้แบบนี้ที่เราวาดได้จำนวนแต้มเท่าไหร่ทำทั้งหมดกี่ครั้งลูก สี่ครั้งด้วยกันทำทั้งหมดสี่ครั้งด้วยกัน เสร็จแล้วคุณครูจะให้นักเรียนออกมานำเสนอโดย ให้ตัวแทนกลุ่มกลุ่มละสองคนออกมานำเสนอหน้าชั้นเรียนทำได้ไหมคะทำได้อะถ้าทำได้ตอนนี้ตัวตัวแทนของกลุ่มออกมากลุ่มละหนึ่งคนนะคะ มารับอุปกรณ์เดี๋ยวคุณครูอธิบายก่อนอุปกรณ์มีอะไรบ้าง อุปกรณ์มีหนึ่งลูกเต๋าซึ่งได้กลุ่มละสาม ลูกใบงานหนึ่งใบเมื่อกี้ที่ใบไปแล้วเนาะไม้บรรทัดเอาไว้ทำอะไรลูก
เอาไว้
เอาไว้ขีดวาดรูปลูกเต๋าใช่ไหมคะแล้วก็มีดินสอพร้อมยางลบให้กลุ่มละหนึ่งอันโอเคไหมคะหนึ่งแท่งด้วยกันอ่ะตัวแทนกลุ่มออกมาค่ะ ทำการทดลองนะคะ อ่ะกิจกรรมนี้เสริมสร้างทักษะการ อะไรรู้ไหม ทักษะด้านไหนนี่ลูก การเรียนบวกเลขทางคณิตศาสตร์ใช่ไหม นะคะวันนี้เราจะเอาลูกเต๋ามาเรียนรู้ด้านการบวกเลขนะคะโดยใช้ลูกเต๋าช่วยนักเรียนเขียนชื่อชั้นเลขที่ลงไปในใบงานเสร็จแล้วก็ทดลองได้เลยนะคะเราแบ่งหน้าที่กันโดยสองคนสามคนช่วยกันทดลองอีกคนหนึ่งบันทึกผลวาดรูปลงไปคนหนึ่งบวกเลขนับเลขช่วยกันโอเคไหมคะ อ่าหลังจากที่นักเรียนทุกคนนะคะในกลุ่มทำการทดลองจัดเรียงลูกเต๋าเรียบร้อยแล้วคุณครูก็จะให้ตัวแทนกลุ่มออกมานำเสนอหน้าชั้นเรียนเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูเป็นตัวแทน หนูเป็นตัวแทนกลุ่มออกมานำเสนอลูกเต๋าแสนสนุกค่ะ โดยได้ทำการเรียงลูกเต๋าทั้งหมดสี่ครั้ง ผลสรุปออกมาว่า ครั้งที่ ที่ได้มากที่สุดคือ สามสิบห้าแต้มค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่าตบมือให้เพื่อนค่ะเชิญค่ะ กลุ่มที่สองค่ะก็จะได้จำนวนแต้มเท่าของเราไหมหรือได้มากกว่าได้น้อยกว่ากลุ่มไหนจะชนะเอา
สวัสดีครับ ผมเป็น
ตัวแทนกลุ่ม ผมจะมานำเสนอลูกเต๋าแสนสนุกครับ จำนวนแต้มที่ได้ ผมพบว่าจำนวนแต้มที่ได้มากที่สุดคือ สี่สิบหก แต้มครับ ขอบคุณครับ
อ่ะตบมือให้กลุ่มที่สี่ค่ะ กลุ่มที่ห้าค่ะ มาค่ะ กลุ่มที่ห้าเร็วค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูเป็นตัวแทนของกลุ่ม หนูเล่นเกมเรียงลูกเต๋า สี่แบบ แบบที่ได้เยอะที่สุดคือ ห้าสิบสอง ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ตบมือค่ะ โอ้ เด็กๆคะ เมื่อกี้เรานำเสนอ กี่กลุ่มคะลูกหกกลุ่มพบว่ากลุ่มที่ได้มากที่สุดคือมาคือ ห้าสิบสองแล้วก็เท่าไหร่คะสี่สิบแปด แล้วก็สี่สิบหก สี่สิบหกอยู่โน่นนี่เท่าไหร่คะ สี่สิบสี่แล้วก็ สามสิบห้าแต้มนักเรียนจะเห็นว่าแต่ละกลุ่มมีการจัดเรียงที่แตกต่างกันและจำนวนแต้มเท่ากันไหมคะไม่เท่ากันมันขึ้นอยู่กับว่าเรามีการจัดเรียงลูกเต๋าในรูปแบบใดนะคะอ่านี่คือการทดลองของเราดังนั้นนักเรียนสามารถเอาความรู้เรื่องการบวกเลขนะคะบวกเลขทางคณิตศาสตร์ไปใช้ที่ประจำวันได้ไหมคะได้นะคะที่ประจำวันเราใช้การบวกเลขเยอะแยะมากมายเลยนะคะวันนี้คุณครูก็มีความรู้ฝากนักเรียนเรื่องลูกเต๋าแสนสนุกดังนี้นะคะเอาความรู้ด้านการบวกเลขไปใช้โอเคนะคะขอบคุณค่ะเด็กๆคะ
บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประถมศึกษา เยี่ยมจริงๆ